ไม่เราเราเน้นแค่ตัวเคเขาก็รู้แล้ว
อ๋อเป็นโก้
ไม่เอางี้ร่วมโครงการ Save World Save Life ของช่องเราไงประหยัดไฟ
ใช่ใช่โอ้โหลดโลกร้อนสิ
ประหยัดไฟ
โอ้ ในรอบสองปี
นะฮะ
เราเล่นนะแฟนคลับรักทุกคนนะฮะรักทุกคนนะฮะ
ก็ อ่ารักทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทางนักแสดงแล้วก็ผู้จัดนะกันนะคะถามคุณไผ่หลิวก่อนนะคะคุณไผ่หลิว กระแสตอบรับจากละครเป็นยังไงบ้างคะอยากฟังผู้จัดชื่นใจไหม
ก็กระแสตอบรับของเรื่องนี้ก็คือดีมากเลยนะคะ ก็คือทางเราก็ได้ปรับบทจากเวอร์ชันที่แล้วอะค่ะ ให้มีความน่าลุ้นแล้วก็ให้มีปมมากขึ้นค่ะ
อืม
ก็ขอขอบคุณช่องเจ็ดนะคะ ที่ไว้วางใจดีด้าให้ทำเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทางนักแสดงทุกท่านนะคะ ที่ทำให้เรื่องนี้ออกมา น่าติดตามแล้วก็สนุกครบรสค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วขอขอบคุณแฟนๆ แล้วก็แฟนคลับของดาราทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามละครค่ะ ยังไงตอนนี้ก็เหลืออีกสามตอนสุดท้ายก็ขอฝากด้วยนะคะ
โอ้เลิศมาก
นี่
คุณไผ่เหลียวคือปากร่วงหมดเลยนะ
เป็นยังไง
จนอะไรไหมพี่ออฟเครียดแล้วนะว่าจะพูดอะไรต่อ
รวบทุกอย่าง
โอ้
ครับผม
รวบตึงครบเลย
นะฮะ โอ้โห
ครับผม
นะ
เตรียมมาสองปีเช่นกันนะคะ
แต่ว่าถ้าใครดูนะฮะ
เออ
ตอนเนี้ยมันแบบมีความสลับคู่กันพี่ออฟเราไปขอพิ้งค์พลอยแต่งงานได้ยังไงอะ
ครับ อ่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าได้เริ่มดูตั้งแต่แรกนะครับผมกับ ปลายดาวนี่เขาเป็นคู่หมั่นกันนะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
เอาจริงๆนะ
ก็
คุณโก้เนี่ย ทุกงานอีเวนต์เลยนะเขาจะมีแบบแรปสดร้องสด วันนี้ก็เตรียมมา
เออ
แต่คือเตรียมตะเกียตอนนั่งอยู่เนี่ยนั่งคิดมั่วซั่วมากนะ
เอาเหรออ่ะจัดสักหน่อยได้ไหม
เชิญสดับรับฟังกันนะจ๊ะที่รัก
อืมอืม
ละครเด็ด เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
อ่า
เออ
ทุกคนมารวมตัวกันช่างอิ่มหนำ
โต๊ะตึงตึง
ปางและคุ้งเสน่หาหรือหมอลำน่าจดจำต้องติดตามทุกตอนเลย
โต๊ะตึงตึง
โอ้สุดยอดเฮ้ยยังไม่หมดเหรอ
แต่คืนนี้ต้องดูคุณเตชิต
เออ
หรือถ้าคิดถึงปลายดาวกับเสียงหวาน
อ่า
ต้องรีบดูก่อนสีตังจะขึ้นคาน รักชื่นบาน ช่วยกันดูนะน้องนะ จบแล้ว เอาจบมาก
ปรบมือให้โก้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องสีตังขึ้นคาน
ก็ไม่รู้เห็นตีกันอยู่ได้ไม่รู้จะลงเอยกันหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ลงเอยหรือเปล่า
เออ
อ่ะไม่รู้ไงต้องติดตาม
อ่าต้องดู
เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้น
โอ้เยี่ยมมาก
นะฮะ
นี่แต่งเมื่อกี้เหรอน้องโก้
ครับผม
โหสุดยอดอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ
มั่วครับมั่วมาก
พิ้งค์พลอยมาหรือเปล่างานเนี่ยพิ้งค์พลอยอยู่ไหนเนี่ย
ส่วนเมื่อกี้นี่ผมผมกรแตกไปแล้ว
ยังไงยังไง
พิ้งค์พลอยยิ่งกว่าครับ
ยิ่งกว่า
กาบยานีสิบเอ็ด
ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โยนอะไรไปน่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แกงน้องอีกแล้วแกงน้อง
อ่าพูดพูดพูด แหมแค่คุณพูดคนเขาก็กรี๊ดกันแล้ว
เออ
เออ เออเหรอ
ขอบคุณค่ะ จริงๆอ่ะก็แอบกลัวเหมือนกันแบบมาเอ้ยคนจะเห็นเราหรือเปล่าเพราะว่าแบบเราเป็นเสียงหวานไงคนก็อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าวันนี้มาเป็นพิ้งค์พลอยไงทุกคนก็ต้องเห็นใช่ไหมคะ
น่ารักมากแฟนคลับเสียงดังมาก พิ้งค์พลอยพูดหน่อยค่ะ ความเข้มข้นจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยหนูบอกเลยว่าตอนสามตอนสุดท้ายนะคะ เข้มข้นมากแน่นอน ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมปมมันเยอะจังทำไมปมยังไม่คลายสักทีหนูอยากจะบอกว่าสามตอนนี้สำคัญมากๆเลยห้ามพลาดเลยค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
เออ